LG Subscribe Service
เครื่องกรองน้ำ LG Puricare ควรเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ 6 เดือน หรือเมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือน ดูแลเองได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรก เปิดฝาเครื่องกรองน้ำจากด้านหน้า ยกปลายตัวกรองขึ้น หมุนตัวกรองทวนเข็มนาฬิกา ใช้แปรงขัดข้อต่อทำความสะอาดทั้งสองด้าน ทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอก ประกอบกลับตามเดิม กดปุ่มโค้ดค้างไว้ 3 วินาที เพื่อรีเซ็ต แค่นี้ก็เรียบร้อย
เครื่องฟอกอากาศ LG Puricare ดูแลเองได้ง่ายๆ จับด้านบนของฝาครอบแล้วดึงออก นำไส้กรองเก่าออก ใส่ไส้กรองใหม่เข้าไปในเครื่อง ใส่ฝาครอบปิดให้สนิท โดยใส่ส่วนยึดด้านล่างให้ลงล็อก ควรเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ 1 ปี หรือเมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือน
LG Cord Zero ดูแลเองได้ง่ายๆ เริ่มจากการเปิดฝาด้านซ้ายและด้านขวาของแท่นเครื่องดูดฝุ่น เปิดฝาครอบถุงเก็บฝุ่น กดปุ่ม Push เพื่อปลดล็อก ดึงถุงเก็บฝุ่นออกมา เตรียมถุงเก็บฝุ่นใบใหม่ วางก้นถุงไว้ในเครื่อง ดันเข้าจนสุด ดันขึ้นจนมีเสียงคลิก เปลี่ยนแผ่นกรองและฟิลเตอร์ภายในแท่นเครื่องดูดฝุ่น นำฝาครอบออกจากนั้นกดปุ่ม Push หมุนตัวกรองออกจากฝาครอบเพื่อนำไปทำความสะอาด เปลี่ยนฟิลเตอร์และประกอบกลับเข้าที่เดิม แค่นี้ก็เรียบร้อย
LG Styler ดูแลเองได้ง่ายๆ การเปลี่ยนแผ่นหอม แผ่นหอมจะจัดส่งให้ตามรอบบริการ เริ่มจากนำแผ่นหอมออกจากเครื่อง เปลี่ยนแผ่นหอมใหม่เข้าไป ปรับระดับความหอมตามต้องการ ใส่กลับเข้าไปในเครื่อง การทำความสะอาดตัวกรองขุยผ้า ถอดตัวกรองขุยผ้านำมาปัดด้วยแปรงขนอ่อน ประกอบกลับเข้าที่เดิม การทำความสะอาดถังน้ำทิ้งและถังเก็บน้ำ ดึงที่จับถังเข้าหาตัว และยกออกจากเครื่อง เทน้ำเก่าออกจากถังน้ำทิ้ง ล้างด้วยน้ำและใช้แปรงขัดทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอก ล้างทำความสะอาดถังเก็บน้ำ เช็ดให้แห้ง และเติมน้ำให้เต็ม ก่อนนำกลับไปใส่ที่ตัวเครื่อง ถังน้ำทิ้งและถังเก็บน้ำควรทำความสะอาดทุกๆ 2 สัปดาห์ ทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง LG Subscribe Service ดูแลด้วยใจใส่ใจอย่างมืออาชีพ